กูโดน
จอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลิงเผือกไอ้เหี้ย
โดนอะไรนะ
กูรีวาชาลิง
พี่ช็อปเขาซ้ำในบ้านเว้ย
ไอ้เหี้ยลิงไอ้ควายไอ้เหี้ยลิง
เฮ้ยมาฟังเอาฟังซากุระร้องเพลงดิ
เขาบอกเงี้ย
ไอ้ควายไอ้เหี้ยปิงไอ้สัตว์
เขาบอกนี่ลูกเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมึงเอาเวลาหาผู้หญิง
เขาบอกกูนี่ลูกเองเหรอ
ด้วยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้น้องไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยปิงไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายเก่าผู้หญิงแดกไอ้น้องไอ้เหี้ยมึงเอาเวลาหาสาวอะไปพัฒนาฝีมือตัวเองด้วยกระจอกไอ้น้องไอ้เหี้ยไอ้ควายสัตว์มันให้แต่ของสาวไอ้กระจอกไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้กากไอ้กากไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรพูดเป็นแต่คำว่าเสือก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 มันเป็นเหี้ยอะไรมึงฮะ
ขอบัฟ
ไอ้รั่ว
ใช่ไหมกำลังไปฟังอ่ะขอแบบโฟร์โฟ
อะไรนะครับ
บอกดิปล้นก่อนปล้นก่อน
ปล้นแป๊บนึงครับ
ได้อีก2 นาที
ไหนไม่เชื่ออะไรมั่งไอ้เหี้ยปิงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรั่วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฮไอ้ควายไอ้ฮายกระจอกไอ้กระน้องไอ้ควายเมื่อควายไอ้ไก่เว้ยไอ้กาไอ้เหี้ย มีเหี้ยอะไรมั่ง
เอาเฮ้เอาฮ่า
แม่งไม่มีเหี้ยฟันคอยมึงเอามาทำเหี้ยเนี่ยเยสไม่มี MP ด้วยมีรถโลไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรถโลไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปื้อนโคลนไอ้เหี้ยสูตรขาวเปื้อนโคลนกูจะรั่วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสูตรขาวเปื้อนโคลนไอ้เหี้ยสูตรขาวกำมารอมึงไงไอ้เหี้ยกูให้มึงใส่1 เดือนพอไอ้รั่ว
กูไม่เคยทำงานอ่ะกูเติมอย่างเดียวมึงบอกมันดิ
ต้องกูใส่สูตรขาวกูไม่เคยทำงานเลยกับน้องไอ้เหี้ย
อย่าพูดว่าเติมอย่าพูดว่าเติมกิมครับสติ
ไม่มีอะไรเลย
สติก่อนสติก่อน
อย่างจนอ่ะ เอออ๋อไอ้เหี้ยไว้ไอ้เหี้ยสูตรขาวกำมารอ2025กูให้มึงทั้งปีไอ้กระจอก
2025เย็ดแม่
คำคมพี่แกมาว่ะ
มาว่ะซากุระมาว่ะ
เหี้ยไหลลื่นเลยเชียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปิงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฮไอ้ฮายกระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยปิงไอ้สัตว์มันเกาะผู้หญิงแดกไอ้กระน้องไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยปิงไอ้สัตว์ไอ้ควายเหี้ยมึงเมื่อไหร่มึงจะเอาเวลาหาผู้หญิงไปพัฒนาฝีมือตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ยกากฮะไอ้โง่กระจอกชิบหายไอ้ควายกากเอ้ย
เอาพัง
ควายเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยปิงไอ้สัตว์
ไอ้ไว้เอาดิไว้
จบนี้มึงอย่าลืมไปบอกเลิกเขานะ
ให้ซากุระโฟร์ให้โฟร์
จบนี้มึงอย่าลืมไปบอกเลิกเขานะเขาคงไม่เอามึงอ่ะไอ้เหี้ยเล่นเนี้ยเขาคงไม่เอามึงไงกระจอกไอ้เหี้ยควาย ไอ้เหี้ยผู้หญิงทิ้งมึงฟังกูนะ
เหมือนตอนมันด่ามึงว่าตอนที่มึงอยู่แอลทัว
ที่เขาอยู่กับมึงอ่ะมึงฟังกูนะไอ้กระจอกที่เขาอยู่กับมึงอ่ะพวกเขาเห็นแก่ตังแต่จริงๆมึงไปเกาะเขาไอ้ปิงไอ้เหี้ยจริงๆมึงไปเกาะเขาไอ้ปิงไอ้เหี้ยรั่วไอ้สกระจอกไอ้น้องไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มึงจะชนะกูได้เนี่ยกี่ปีกี่ปีก็แพ้กูไอ้กาไอ้เหี้ยลี่ที่แล้วก็แพ้กูไอ้เหี้ยไก่จะกดกูแต่เสือกโดนกูกด
มีใครมีข้าวป่ะมีใครมีข้าวป่ะ มีใครมีข้าวป่ะ
สุดว่ะไอ้นี่แม่งสุดเว้ย
ไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงบอกไอ้เหี้ยเซนด้วยนะเว้ยไอ้ควายฟอร์มบอกไอ้ฟอร์มบอกกูกระจอกไอ้เหี้ยมึงดูแก๊ง
แบ็คมีข้าวป่ะแบ็ค
คือรถละรถอยู่เผา
บัฟกูแบบนี้เสร็จแล้วก็1 1 1 2 2ใบสัตว์
โลไอ้ไม่ใช่
มึงท้ามาเดิมพันดิ
โลเบคอนเดิมพันเอากูเปล่า
อุ้ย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 ไว้จิ้มนะอุ้ย
ที่ฟอร์ม
อย่า
ให้ทั้งหมดเลยพวกมึงเอาไหม
ไม่ แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ไว้คลองไรเด้งไว้คลองไรเด้ง
ไปเอาตำรวจมาตามไปเอาตำรวจมาตาม ไม่
มีใครมีข้าวมาที่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
กูเปล่ามึงอ่ะไอ้เหี้ยควายกูง่วงได้ตอนนี้
ไม่ใช่อย่าไว้อย่า
พี่ชนะแต่มันอยู่ในตู้อะไปเอาได้ปะวะ
อย่าด่ามา
ทำแบบมันดิทำแบบดิ
ไปได้ไปได้
เดิมพันเด็กกูเปล่าเด็กเทนนิ่งอ่ะทำแบบมันดิ
จุงมีน้ำต้มด้วยปะ
ชุบไม่ต้องชุบรอหมอชุบเปลืองเปลืองเปลืองไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
งานวัดลงรถดิลงรถดิ
บี้หัวผมเสียว
ยายรถไหน
เฮ้ยเอาใครเป็นไรอ่ะใครกลัวอะไรอ่ะ
ไอ้มึงพูดขนาดนั้นแล้วกูขอดูนะ
มั่งเหม่อ
โอ้ควายเหม่อไอ้เหี้ย
เมื่อ
เหม่อไม่ได้นะเอากูบอกไว้ก่อนนะกูอ่านกฎมาด้วย
ใช่เหรอแบ็คเหม่ออะไรวะ
ใช่เหม่อไม่ได้ถ้าโดนดูเหม่อไม่ได้
เลข37เลข37ทำไมถึงเหม่อไม่ได้กดอะไรวะ
โอ้ย
มันเหมือน
กดอะไรไม่รู้อ่ะมันบอกว่าถ้าโดนลูปอยู่ต้องมีการตอบสนองตลอดอ่ะ
คุยอะไร
ไอ้เหี้ยน้องปีนเกี่ยวจังเลยน้องปีนเกี่ยวจังเลย
เตะการคอหลับหรอกไอ้เหี้ยเบควาย
ตรงนี้ต้องงี้น้องต้องงี้
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะ
เตะการคอหลับหรอกไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันม่วงไอ้สัตว์ไอ้มันสับปะหลังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวปลูกไอ้ควายตัวเลียไอ้เหี้ยไม่กูรู้เว้ยว่ามึงอยู่ไหน
สามประสานกูอยู่ไหนวะไอโอมาไอโอมาอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยไปไหน
เออไอ้เหี้ยโอมาไปไหนวะ
โอ้โหไออ๋อไอโอมาบำเพ็ญ
อ๋อเออ
ให้คนบำเพ็ญ
ไอ้เหี้ยควรไปไหนมึงไปไหนมาเบคอนไอ้ควายเหี้ยไอ้เหี้ยปิง
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
โอ้ย
ไม่มึงชูมันมาดิมันบอกว่ามีกดเบรกกิ้งอยู่ท่อนมือมึงชูมันมาดิลองดูดิ
ไอ้เหี้ยทนายซักอยู่ไหน
มันมีกฎอยู่ไหมเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยมึงเบรก
เฮ้ย
ไม่ต้องพูดเรื่องกฎไม่ต้องพูดเรื่องกฎ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ได้กด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบรกเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องด่าไปต่อด่ามาต่อ
ด่ามาต่อ
ด่ามาต่อด่ามาต่อ
ไอ้เหี้ยมันม่วงไอ้มันม่วงไอ้เหี้ยเบควายเหี้ยมันม่วงไอ้ควายเหี้ยมันม่วงไอ้สัตว์กูเตะกูเตะเหี้ยกูเตะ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 
พี่กีฬามีจริงมีจริงเปิดแล้วเปิดแล้ว
มีเหรอ
มี
เอ้ยมึงไปหยุด
มาแล้วมาเลยมาเลย
ไปไหนมาฮะไอสัตว์ไอ้รวมไปไหนมาฮะไอ้เหี้ยเบคอนไอ้ควายไปไหนมา
เออหนึ่งหนึ่งไหมเบคอนไทม์
เบคอนตัวปิงครับเบคอนปิงครับเบคอนปิงเกาะผู้หญิงแดกครับหนึ่งหนึ่งไหมครับเบคอนเกาะผู้หญิงแดกครับหนึ่งหนึ่งไหมครับ
เอาดิเอาดิอย่าไปกูไม่ยอมนะเอาเลยเอาเลย
เบคอนเกาะผู้หญิงแดกครับ
เสียอย่าเสียอย่า
ไม่ไอ้เหี้ยเดิมพันกับกูสุดท้ายเอาตังค์ผู้หญิงจ่ายกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยสมเพศตัวเองไอ้เหี้ยควย
โอ้ยมันด่าดิ
แต่เป็นกูหนึ่งหนึ่งนะเป็นกูหนึ่งหนึ่งนะ
ให้มันรู้ไปให้มันรู้ไป
เลยให้มันรู้เลย
ให้มันรู้ไปให้มันรู้ไป
ไม่จบนี่เขาก็ไม่เอามึงแล้วผู้หญิงอะไอ้ควายถ้ามึงแพ้กูไอ้กระจอก ควายกับกูยังไม่กล้าเลยมึงจะไปชนะใครได้
เบคอนไม่เลือก
ใจเย็นใจเย็นซากุระ24ใจเย็นซากุระ
แล้วน้องซากุระกูหล่อด้วยดิแต่อายุน้อย
อายุน้อยไปนิดนึง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเป็นกูหนึ่งนะเอ้ย
ควายมึงไอ้สัตว์ฮะยี่เบ้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเลย
เขามารอ
โดนต่อยล่วงโดนต่อยล่วง
หลุดเลยไอ้เอ้ย โอเบคอนครับมึงจะเอาไม่
ไอ้ชูเลยมั้ง
กระจอกไอ้น้องไอ้ควาย
กลางไฟนี่นะ
เอ้เบคอนเรียกลูกพี่มึงได้ไหมไอ้อะไรไอ้เหี้ยเบิร์ดเดย์ไอ้เบิร์ดเดย์ไอ้เบิร์ดเดย์คืออยู่อ่ะเอามาหน่อยเดี๋ยวให้กูเป่าเค้กหน่อยดิไอ้เบิร์ดเดย์ไอ้สัตว์ให้กูเป่าหน่อยไอ้สัตว์กูเป่าไอ้ดาบหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเช่ารถก็ตังผู้หญิงซื้อของก็ตังผู้หญิงทำอะไรก็ตังผู้หญิงไอ้ควายไอ้เหี้ยปิงไอ้สัตว์
เอาดิมึงรู้จริงไหมเนี่ยมึงรู้จริงไหมเนี่ย
เลียจังไอ้สัตว์
มึงรู้จริงไหมเนี่ยซากุระ
รอแหละไอ้เหี้ยเห็นมันไปบอกเธอครับซื้อไวเบเขาหน่อยเขาจะซ่อมนาโน
เสี่ยวเกินนี่ยังเสี่ยวเลยควายเหี้ยผู้หญิงเลี้ยงไอ้สัตว์ไอ้หน้าเหี้ยเทศไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมันอย่างควายเลยมึงฟังกูนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลำพังมึงอะเป็นแค่สูตรขาวกับมาลอควายมึงใส่1 เดือนพอแล้วเลิกเหอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก๊อปจำยุทธกูไม่ยอมไอ้น้อง
เจ้า
มาร้อยอ่ะ
ลั่น
แล้วบอกเพื่อนมึงด้วยนะไอ้เหี้ยผลงานเขาเราเคไม่กระจอก
เหี้ยจากง่วงแม่งตื่นเลยวะ
ฝนก็ไม่ตกไอ้เหี้ยเบร้องจังไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยควายเหี้ยเมื่อไหร่มึงเลิกเกาะผู้หญิงแดกเนี่ยเขาจะจนเพราะมึงไหนควายเอ้ย
ถ้าเบเลิกเลียกูโอน5,000
เดือดว่ะเดือดว่ะ
ไอ้เหี้ยเบตัวเลีย
ไอ้เหี้ยตอนนั้นกูอยู่พาวไอ้เหี้ยกูเธอคะเขาขอตังค์หน่อย5,000เขาจะพาวรถไอ้ควาย
มาขามาใกล้ๆกูนี่เดี๋ยวกูเตะให้หรอไอ้สัตว์ขาเหี้ยมึงไหนรั่วขาไอ้ควายกระแดะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูตบแล้วลูกหลังตีนน่ะจะน้อง
ที่มันจะโถมนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวซวยนะอย่ามือกันนะ
ขอนี่ได้ปะก้มแล้วเตะได้ขอก้มแล้วเตะอกทีหนึ่งนะขอก้มเตะได้ไหมเบขอเตะอกหน่อย
ไม่แต่ไอ้เหี้ยนี่รู้มือไอ้ควายกระจอกรู้มือจัดไอ้ควาย
เรียกลูกพี่มึงมาดิไอ้เหี้ยเรียกลูกน้องลูกพี่อะไรมึงมาข้างหลัง
ตัวเบียวไอ้เหี้ยตัวเลี้ยง
โง่อยู่ไหนไอ้ควาย
พรุ่งนี้ก็ไปเรียน
อยู่ไหนก็แพ้
เรียนไหนอะแบ๊ก
ไอ้เหี้ยควายชนะกูได้แค่ครั้งเดียวควายฟอร์มจะมาแอคไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
ทัศนศึกษา
นั้นแล้วโดนกูกดมากี่ปีน้องไอ้เหี้ยโอ้หวยมันไม่ฟังหรอไอ้เหี้ยนั่นมันเม้อไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ยควายไหนสัตว์วันๆเกาะผู้หญิงแดกอย่างเดียวน่ะไอ้เหี้ย
ฮะว่าไง
เม้อไอ้เหี้ยน่ะ
ใครเรียกกูวะ
อ่ะพี่เชียร์ไหมล่ะพี่เชียร์ไหมล่ะดู
เอ้ยผมว่านะเราขังบ้านไหม
โอ้ยเชี่ยอุ้มไกลชิบหาย
เอาไงอะแล้วแต่พี่อะแต่ขังบ้านก็ชวนเลยนะ
6 โมงเช้า6 โมงเช้ารีปะ
เออลูกมือกระจอกไอ้เหี้ยดูมันดิดูมันดิ
อ่ะไม่กูอยากรู้มันรีเที่ยงใช่ป่ะแล้วถ้าสมมุติว่า พวกเรา อยู่ในบ้านแล้วก็ทิ้งตัวไว้แล้วก็พอถึงตอนเที่ยงมันต้องอยู่ใช่ป่ะแล้วก็หาคนมาอยู่อีกใช่ป่ะพอคนมาอยู่เสร็จมันต้องเข้ามาบ้านตอนรีอ่ะอ๋อรีมันรีมันอันนี้ดีกว่า
ยกหมดเหรอ
เออรีมัน
เออรียงหมดไม่สุดท้ายมันก็อยู่ในบ้าน
ก็อยู่ในบ้านเออก็ออกไม่ได้อยู่ดี
ไม่มันต้องปล่อยไม่ใช่เหรอ
ไม่ถ้าสมมติเราไม่อยู่อ่ะ
ตัวเสี่ยวไอ้เหี้ย มันให้มันมา
มากดวอมีเพื่อนอยู่
ไปหนีเพื่อนมันกำลังมา ไปขังบ้านนี่เหี้ยหอ
มันหลอกว่ามันหลอกว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาไงขังบ้านไหม
ตลอไหมตลอ10แล้วตลอ10แล้วหอไม่ได้
เออว่ะ
ไม่มันอาจจะบอกมันอาจจะเข้าวอลแฟนมันแล้วบอกว่าเธอเขาขอตังค์หน่อยค่ะเขาไม่มีตังค์จ่ายค่าหมอ ขอเน็ต2 พาว
ไอ้นั่นกูละกูโดนโถม
ไอ้คุย ขอเน็ต2 พาวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกมากนะคะมึงสู้กูไม่ได้แม้แต่เดียวเลยกระจอกไอ้เหี้ยกาก กากกาก กระจอกไอ้เหี้ยไอ้ควายเลี้ยนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเห็นปะโลโก้มึงอะกูขอขากเสลดสีเขียวใส่โลโก้มึงอะ กูไม่สบายด้วยช่วงเนี้ยไอ้เหี้ย ควายพวกมึงอะแบบเหมาะกับพวกกูอะเป็นปรสิตอะไอ้เหี้ยเป็นเหมือนพวกเชื้อโรคอะไอ้เหี้ย
ไม่สบายคันมือคันตีนหรือเปล่าน้อง
มันไม่มันเอ๋แค่นั้นควายไอ้เหี้ยควายฟอร์มบอกอยู่ไหนกูก็กากไอ้เหี้ยมึงกากกูจะมึงจะอยู่ตรงนี้ป่ะฮะถ้ากูกากมึงจะอยู่ตรงนี้ป่ะไอ้เหี้ยโง่
ไอ้เหี้ยโง่ เสียงแม่งด่า
ครับ ไม่ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะขอบคุณก่อนค่ะ
ละเล่า story ดิความเป็นมา
ควยกระจอกไอ้น้องไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะประวัติความเป็นมาของกูอะล้ำกว่ามึง100 ปีไอ้กระจอกไอ้เหี้ยอีก2มึงปีมึงค่อยมาเล่นกับกูเข้าใจป่ะไอ้น้องไอ้ควายไอ้เหี้ยกาก ไม่พี่
ความเป็นไม้
เมื่อไหร่มึงจะชนะกูเนี่ยไอ้เหี้ยลี่ที่แล้วก็แพ้กูไอ้
โอมามันอยู่ไหนวะ
มันบำเพ็ญ
ให้มันมาเล่าประวัติเข้าแก๊งให้มันฟังเลย
กูว่าอย่าเลย กูไม่อยู่ตรงนี้แล้วหนึ่งอ่ะ กูว่ามันน่าจะอยู่เลยอ่ะ ไปพักก็แล้วไปเหี้ยปล่อยแม่งไปเถอะไอ้ควย แต่พรุ่งนี้เราเล่นกันใหม่นะต่อให้เราชนะมัน ตำรวจเราจะอุ้มได้ก็ต่อเมื่อหน่วยตำรวจ10 กว่าคนอ่ะใช่ปะ ถ้าเราอยากอุ้มจริงๆอ่ะ ถ้าเรา20 กว่าไม่ต้องอุ้มเลยเหี้ยเปลือง
ไปพักด้วยอ่ะ
ตัวละพักดีกว่าตัวละพรุ่งนี้มาเล่น
เก็บแรงเก็บแรงเก็บแรงน้อง
วันหยุดด้วยเหี้ย
เก็บแรงเก็บแรงเก็บแรงไว้เล่นพรุ่งนี้ดีกว่า
ไปดูพวกบำเพ็ญอ่ะ
ไปด้วย
ก็แม่งเอ้ยผมจินตนาการมาตั้งนานว่ามันจะแข็งกว่านี้ไอ้เหี้ย
ไม่มันไม่ได้แข็งเลยเว้ยรอบที่แล้วมันก็แพ้พวกกูแต่พวกกูแค่ไม่มีของเล่นต่อ
ไม่หมายถึงแบบทรงอะพี่
ไม่มีอะไรเลย
ไม่
เดี๋ยวไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวเขา
บ้านกูเรียกว่ามาดหมา
เดี๋ยวเขาก็มาในวันนี้กูไม่ได้เอาจริงกูว่าเล่นแบบว่าไม่ใช่ของกันเปล่าไอ้เหี้ย
แบบเล่นอย่างดีอ่ะ
เขาไม่ใช้ของ
นี่มันไม่ได้วัดอะไรหรอก กูอยากดูเฉยๆว่ามันแข็งไหม
ให้แม่งไปไหวเหี้ยคนเรา
ยิ่ง
7 คน
ไอ้เหี้ยค่ายทหารนะอย่างนิ่มเลยเหี้ย กัน5 คนไอ้เหี้ยแม่งขับมาไม่หยุดโดนหมดเลย